นางสาววันทนา จิวเจริญกาล นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูสิงห์ เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน และเป็นผู้ริเริ่มโครงการผลิตน้ำผึ้งโพรงตราพญากูปรี ผลิตภัณฑ์ที่ถือกำเนิดจากธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น น้ำผึ้งโพรงมาจากน้ำผึ้งธรรมชาติ ที่อาศัยอยู่ในโพรงไม้ โพรงดินและโพรงหิน ในพื้นที่อำเภอภูสิงห์ ซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพและความอุดมสมบูรณ์ทำให้ได้น้ำผึ้งที่มีรสชาติและคุณค่าทางอาหารเฉพาะตัว การสร้างแบรนด์พญากูปรีไม่ได้เป็นเพียงเครื่องหมายการค้า แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่น ที่เลือกใช้กูปรีสัตว์หายากที่เป็นตำนานของอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนั้น เพื่อสื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คน การเริ่มต้นผลิตน้ำผึ้งโพรงจำเป็นต้องมีต้นทุนด้านอุปกรณ์เช่น ชุดการเลี้ยงผึ้งโพรง อุปกรณ์เก็บน้ำผึ้ง ขวดบรรจุภัณฑ์ รวมถึงงบประมาณในการออกแบบโลโก้และบรรจุภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน สิ่งเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เกินกว่าครอบครัวเล็กๆจะรับได้เพียงลำพัง แต่สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนได้ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนทำให้กล้าที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันทนาจิวเจริญการ
การจัดการงบประมาณอย่างรอบคอบเป็นหัวใจสำคัญ
เป็น ผู้
เป็นการเรียนรู้ในการคำนวณต้นทุนตั้งแต่ค่าจัดหา หลังน้ำผึ้งค่าแรงงาน ไปจนถึงการวางแผนกำไรเพื่อความยั่งยืน เงินทุกบาทที่ลงทุน คือก้าวสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นว่า น้ำผึ้งโพรงตราพญากูปรี จะไม่ใช่เพียงสินค้าชั่วครั้งชั่วคราว แต่จะเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ปัจจุบันกลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงตราพญากูปรี มีกลุ่มเป้าหมายที่ผลิตน้ำผึ้งโพรงในอำเภอภูสิงห์จำนวน 100 ครอบครัว ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ผลิตน้ำผึ้งตราพญากูปรี บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก ซึ่งกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งโพรงได้ร่วมกันกำหนดมาตรฐานในการผลิตน้ำผึ้งแท้ ภายใต้สโลแกน แท้ทุกหยดสดจากผืนป่า โดยร่วมกันตรวจสอบให้มีคุณภาพ และร่วมกันรักษามาตรฐานไม่ให้เกิดน้ำผึ้งจากแหล่งอื่นๆมาแอบแฝง การผลิตน้ำผึ้งโพรงเป็นงานที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความอดทน และความเคารพต่อธรรมชาติ เริ่มต้นจากการจัดหารังไม้สำหรับเลี้ยงผึ้งในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อดึงดูดผึ้งป่ามาอาศัย การเลี้ยงผึ้งโพรงไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการสร้างเงื่อนไขให้ผึ้งอยู่ร่วมกันกับมนุษย์อย่างสมดุล เมื่อน้ำผึ้งพร้อมเก็บเกี่ยว ทีมงานจะใช้อุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยวอย่างระมัดระวัง เพื่อเข้าสู่กระบวนการสกัดน้ำผึ้งโดยใช้วิธีธรรมชาติ ให้คงคุณค่าของวิตามิน เอนไซม์และรสชาติแท้ๆของผึ้งโพรง หลังจากนั้นน้ำผึ้งจะถูกกรองด้วยผ้าขาวสะอาด บรรจุลงขวดที่ผ่านการฆ่าเชื้อ และปิดฝาด้วยมาตรฐานตามสุขอนามัย ใส่ใจในทุกรายละเอียด เพราะเราเชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ต้องส่งตรงถึงผู้บริโภคอย่างแท้จริง ด้านช่องทางทางการตลาดได้กำหนดรูปแบบการตลาดเป็น2แนวทางได้แก่การจำหน่ายน้ำผึ้งในพื้นที่อำเภอภูสิงห์และตลาดภายในจังหวัดศรีสะเกษโดยการออกบูธจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าในงานเทศกาลในระดับอำเภอและระดับจังหวัด อีกด้านหนึ่งก็คือ การจำหน่ายในตลาดออนไลน์ โดยนำสินค้ามาโพสต์เพื่อจัดจำหน่ายที่เพจพรานผึ้งบ้านนอก และ Facebook ส่วนตัวชื่อหมวยวันธนา เมื่อมีผู้บริโภคสนใจก็จะส่งสินค้าให้กับผู้บริโภคผ่านระบบการขนส่งเอกชนน้ำผึ้งแท้ทุกหยดส่งตรงถึงทุกคนทุกๆหมู่บ้าน การกำหนดราคาจำหน่ายนั้น น้ำผึ้งตราพญากูปรีกำหนดราคาตามขนาดบรรจุ น้ำผึ้งขนาด 750 ml จำหน่ายในราคา 500 บาท ขนาดบรรจุ 350 ml จำหน่ายในราคา 250 บาท ในมิติรายได้ที่เกิดขึ้นพบว่าการจำหน่ายน้ำผึ้งโพรงในแต่ละรอบนั้น ที่มีการลงทุนจำนวน 50 ขวด มีต้นทุนทั้งสิ้น 10,000 บาท เมื่อนำมาจำหน่ายสร้างรายได้จะเกิดรายได้เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 25,000 บาท ซึ่งมีกำไรรอบการผลิตละ 15,000 บาท เป็นการหมุนเวียนสร้างรายได้ในลักษณะนี้ตลอดปี เนื่องจากมีน้ำผึ้งเพียงพอสำหรับการจำหน่ายออกสู่ตลาดนั่นเอง หากไม่มีสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน คงไม่กล้าก้าวเดินออกมาเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆแบบนี้ สหกรณ์ไม่เพียงให้เงินทุน แต่ยังมอบโอกาสในการเรียนรู้ในด้านต่างๆ สหกรณ์คือครอบครัวใหญ่ที่คอยอยู่เคียงข้าง ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจหรือการแบ่งปันความรู้ สหกรณ์ร่วมเดินทางไปด้วยเสมอ ความสำเร็จในวันนี้เป็นความสำเร็จที่ทุกคนช่วยกันสร้างขึ้น ขอขอบคุณสหกรณ์อีกครั้งหนึ่ง ที่ทำให้ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง มีพลังที่จะสร้างสินค้า สร้างรายได้และสร้างคุณค่าคืนกลับมาสู่สังคมและสิ่งแวดล้อม